เอาก็เสียงปรบมือดังๆให้สำหรับคุณศักดิ์ชัยหน่อยดาวเหนืออีจ้ากรอบเรืองกากคุณแม่พร้อมด้วยทีมงานอาจารย์นักดนตรีเวทีเครื่องเสียงนางฟ้อนนางล่ำต้อนรับหมอแคนเซ็กแอลสวัสดจากจังหวัดหนองคายอีกจะกรอบเรืองในแม่ตบมือให้มันให้หมอแคนเจ้าบาทได้แม่ เนี่ยมาเป่าคืออีพอใหญ่สมบัติแต่บ่ หมอนี่คันบ่ได้ยินเสียงปรบมือเป่าแคนกับบ่ออก อ่ะขอบคุณขอบคุณเนาะแม่เนาะกำลังแรงอกแรงใจ ญาติพี่น้องจากทุกๆบ่องทุกๆบอลค่ะด้วยความหักความแพงขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพผู้จัดการจัดงานขึ้นมาเมื่อนี้ขอบพระคุณสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้นางอดตรับกับตะนอนมาฟังหลองฟังล่ำพี่น้องชาวบ้านม่วงตำบลหนองม่วงพี่น้องอำเภอบรบือกะมาพี่น้องโน่นท่องโน่นถ้ำกะมาทั้งบรบือพี่น้องตลาดม่วงพี่น้องทางใดแน่นะคะน้องคู่กะมาวสันขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อพี่น้องซับบัวกะมานะคะพร้อมด้วยขอบคุณสำหรับแฟนคลับที่รับชมรับฟังด้านหน้าจอเพจ Facebook นะคะมยุรี ดาวกระจายศักดิ์ชัยน้อยดาวเหนือขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจเงินรางวัลทุกทุกบาททุกสตางค์เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะผลงานเพลงใดลองใดสิลองให้ฟังเด้อผลงานเพลงใดลองบ่ได้เป็นเพลงว่าไล่ตีออกสองแง่สองงามกันสิขอในเบื้องหน้าหมอลำสะก่อนเด้อเอ่ยเด้อหาคำหยาบล่ามกโสกปรกอาจสิลองบ่เป็นคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้เนี่ยตะโบลักสีดำล่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าของร้านหมูกระทะ ลูกหลาหมูกระทะอำเภอนาเชือกขอบคุณสำหรับร้านเขามันไก่เจออยตลาดเต้าลุ่งอำเภอบรบือเจ้าภาพใหญ่ของเฮาในเมื่อนี้นำเนาะจ้าเนาะขอบพระคุณสำหรับท่านประธานผู้มาเปิดการเปิดงานค่ะท่านประธานในพิธีท่านเจ้าของพื้นที่ท่านกำนันนะคะยกแหลกแหกบานขออนุญาตไหวอ่อยอคู่เป็นละกันธรรมดาสะก่อนก่อนสิไปสิมาขอระลึกหาคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้การลองการล่ำไม่แก่ตัวผู้ขาลูสลามายุรีดาวกระจายนั่นก็คือดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อวีรศักดิ์ขันแข็งพร้อมด้วยคุณแม่กิ่งแก้วขันแข็งขอยกไว้ในที่สูงสูงสะก่อนค่ะขอบพระคุณเด้อคุณพี่เด้อเมียเช่าเนาะจ้า โอละนอ เอาละแล้วจังว่าโกกุสันโทลาโกนาคามาโนกัสสโปโคตโม แล้วว่าสีสีสีอาเลียเมตโยแล้วว่าคุณเอคุณคุณบิรอดมันดา คุณครูบาอาจารย์ตั้งกวสินคุณท่านจงมาปกมาบังจงมากาง จงมา เลียมนะในคืน นี่ โอ้ ละรอ เอาละแล้วจังมาสาธุเรือค่ะก็ย่อมือนอมถนอมก่อนถวยกล่าวลาบาเรคนเอ่ยขอนั่นลาก็ให้มาจ้องหนักกระรำค่ะผู้สีลำขอนั่นลาก็ให้ไรตุกกามาดำลาปะเรเดียวขอได้เปียวปันลงเลือนละยากากังยามสิบังเกณฑ์ปอนเกณฑ์ปอนสวัสดีคนสาคุณนั่นลาคุณอีส่วนเจ้าลาให้มาก้มเรียมฉันขอนั่นลาก็ให้ไรตุกจันยาเปปะละเร็วใดคุณละปะไตรดังสามยาเสไรนางนองให้ตุนโตกาปัญญาดีสีแจงยามเรือพอยาบุค่ะแสดงให้ไปเกือองนอไปกองไว้ยานีอุลบาพูดก็ให้มาซอยสิกาเลียวสองมองนำคุณละพระตั้มเตรียมบกยาห่างไก่ไรวินคุณประสงค์จอมเจ้า จอมเจ้าก็พาเราโดนฟ้าสาธุเรคุณละพ่อเมพินเอาก็มาปองยานีคุณละภาษีไตแก้วไตแก้วนารีสีส่งมาสรองเลี่ยมกุมกุมใบอยู่สุทางยานันละยาได้มีบอนข้างบอนข้างข้าปองมาละเป็นละให้นั่นละให้มาสู่หมอแก่นกระเป๋ารินเนื้อเจ้าเนื้อเจ้าก็สิป้าเจ้าก็ไปพระรมลันป้าบอกแค่ไหนยาซาสิป้าเจ้าอย่าเดินอย่างเนื้อสิป้าเจ้าอย่างเดิน เอาละอันนี้แม่นยกแหลกแหกมานไหวอ้อยยกคู่เป็นละกันธรรมดาเนาะคุณแม่เนาะเปิดไว้เฮ็ดหยังเกินก็ตามแต่ต้องมีคู่มีบาบ่ไม่สิโซกันก็ต้องไปหาคุณครูบาอาจารย์เอาไว้เป็นเตื้อแรกแกกที่มาต่อรองกันลงมาเร็วจังมาเว้าปรับความเข้าใจกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่เจ้าภาพผู้บ่ได้สร้างนำตะบุญกันมาหมายความว่าจังไหนว่าตีพี่น้องเอาละหมายความว่าเมื่อได้เป็นเมื่อเริ่มสถาทานมาบานจบถือเป็นวันอาจพบพี่น้องมาหลายบ้านถือเป็นการละมาเชื่อมสัมพันธ์มิตรภาพของกญาติพี่น้องพระโฮมทอนความบุญผู้ลังคนบอกมากินขอบคุณมาคนบอกมาฟังลำเงินได้ทำสาโทกะโหกันไปเอื้อนั้นให้ได้ยังให้ได้ปันเอกันกุศวรรณบอกกะลำจะได้ปอมามาเอาเราจังบ่อายสังเกตเบิ่งเด้อพอเด้อสังเกตเบิ่งเด้อแม่เด้อพวกพี่น้องบ้านไกลมาตั้งแต่มาแรงวันสมอยู่ดอกแม่สมกับงานของเฮาซอยกันให้มันเร็วอันว่าเงินกำเกวเร็วได้กำไมจากกาสะบอนแซ่ปอมาโฮมต้นรวมกันนอกจากนั้นในถือว่ามายามเด้อแม่เด้อจากกันนั้นหลายปีโชคดีจังมาพอโชคดีน้อไม่เห็นหน้ามีพระจ่าตามข่าวตะกะเก้าเรื่องเขามากินเหล่าร่วมกัน บ้ามาหอดแล้วก็มาตามเก้านี่แล้วก็ตามเก้านั้นเว้ากันมวนส่วนสนุกนั่งโซกันจนลืมลูกเข่าปากกาหาเลี้ยงโอ้ได้ยินเสียงเครื่องทำไฟเปิดประกาศบอกกะยาพี่น้องเงินไหลส่งพรป่าซาส้นกะลังคอนหาบองนางถ้าฟังลำนางอยู่น้ำมนตังพอกอยู่น้ำมาหัวพอกะเบียลงสู่ปรางก็ลงลูกลงลูกบ่บาถูกดอกพี่น้องจะมาเตเตใสพวกพี่น้องพูดจังหนึ่งยับมานั่งอยู่ไกลไก่ยับเป่าจบว่ามันบังเด้อแม่เด้อซุ่มทางหลังบ่เห็นขาบาดหาบ่ลำยอนจากก้นฟังจากก้นก่อนเฮกันอยู่ยาวๆอันความจริงพวกผู้สาวผู้เบาพากันยืนด้าสู่ไปเห็นหน้าโมเฟนพวกผู้สาวผู้จังหนึ่งมาฟังลำพนางองเงองเงินผิดเคียมสะเงียมอายหาเอาของมาไข่มากตัวรินตามสมถึงเก่านมตะเก่าตัวตะยาซองขอละระตัวใส่สะโจโกไฟป่าซองเงงกินน้ำมันกับกินแป้งหอมไปทั่วดอกวงลำเสื้อผ้ารำกะหาซากลีดมาเจ้าตาเลี่ยมไปกระเตรียมตัวก็จะแปลละโถแฟนเพิ่นพวกผู้เบาเดบะเนียขอเสียงผู้เบาเนี่ยผู้เบา อ้ออีพอเราก็ห้องเกือกันแล้วเว้ยผู้เบาเขี้ยเมียเผลอเด็ผู้เบาโลนหัวปีอันนี้ก็ผู้เบายุติ เอาขอเสียงผู้สาวเนี่ยผู้สาว เนี่ยเสียงผู้สาวกระดังก็ผู้เบาอีกล่ะเอาละพวกผู้เบายืนอยู่กำทั้งนี้แห่งเป็นไห้ยืนอยู่กำทั้งอันแห่งเป็นไห้ทั้งเบาเกทั้งจันเคียอาดูญาเด้อพอเด้อเมียมาบอกก็พออีแม่มาบอก เพื่อบ่มีเมีย โอ้มีอยู่มีอยู่ว่าซั่นอีแม่เรานั่งอยู่ทางใดบุเอาละโอ้อยู่ทางหน้าเอออะเอาละผู้ลังคนเมียบ่มากะสาโทโศกดีละพันเอแท้ให้มีเสาเท่าผัวไตและไม่เก๋ให้มีเสาไปห่างได้คุยเล่นเติมอยากนอนว่าพ่อปานหัวบอลจับพระดังเดือยืนเหมือนตาดุบอนะกะพามเพียงเสียงเบาว่าเรื่องคนเฒ่าว่าเราอย่าได้โจมเดียวในน้ำเริ่มมันพัฒนาเจ้าอย่าเลงลายเลงแล้วพัฒนาเจ้าอย่าเลงลาย บ่ท่านอกท่านใจปะไดยะเฝ้าเจ้าเฝ้าเล็กเนาะแม่เนาะบ่คือรถแห่บ่คือหมอลำสิ่งกันฟังหมอลำขวัญประยุกต์เออให้หัวจักมองไปมองมาซะก่อน ผู้บ่ท่านได้มองปูสาดกะหามองปูดีๆเด้ออย่าสะไปปูใส่ขวยมดแดงเด้อแย่เด้อ เอาละฮารีก็ฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คนสารฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คนสารไม่คงว่าบริมาลำงานสัตตาเจ้าภาพทุกทุกคนเด้อละแม่นต้องทราบต้องทราบกะยุนดินดีเมื่อได้ขึ้นละไปที่สิงกะละกาดบูก็ฟังเด้อบูขากดอกขอถามเมื่อนี้เด้อละสิเก่าสันนับปรำจึงทำอวดเมื่อนี้เด้อละสิลำฝากวดลำฝากวดกะเด้อเป็นโมดีละผู้ใดละสิมีรำหลักไกลสร้างเปียบพอใหญ่แบบปรุจารังดุดจาดาปะเรือไข่ในห้างเร็วเร็วโพเร็วเด้อเมเร็วเด้อเมเร็วแต่พอคนก็สิตัดสินไหนเต็มก่อนเด้อเมละผู้ใดสีเจมไผ่สีเจมละกัดเบิงดีขี้กะดก่อนดินดีกะมารำวัดอ่างไผ่รำดีกะมามีผู้จ้างงานต่อที่หลังไผ่บ่ดีกะให้เอาไปฟังเอาไปฟังสัทธายาพอบ่ได้อ่อนไผ่นวดเสลำขาดลำจังไอ้บอกตาก็ฟังเด้อมาจากหน่วยพวกหมอลำกะสิมากันบ่อย การป่วยก็พอซ้อนมาเราไปอีกเวลาชั่วโมงกว่ากลัวสิเห็นดีได้ละแม่นเห็นสวยเย็นเห็นสวยกะลอหน่อยไฟหัวบอกหมอแล้วก็ได้ละมามีคู่มีมีคู่แข่งกันละวันนี้ไพ่บริคงหูเดือกมาปังก่อนเดือกก็มาจังยอละก่อนเอาใส่กันนี่ก่อนละเข้าใส่กัน อนุญาตบาทคำเด้อแม่เด้อมื่อนี้ผู้ฟังมีหลายรุ่นเออยกแหลกแหกมันให้ล่ำตามเหตุให้ขีดตามข้องให้ล่ำเออให้ล่ำใส่กองใส่ของใส่เสียงแค้นให้อีแม่เราได้ยินสะก่อนเนาะแม่เนาะ เกี่ยวมาแล้วผู้ใส่เกี่ยวลูกไส้อีแม่ทั้งบ้านม่วงไปจากบาทสะก่อน เมื่อนั้น มืออยู่บ้านกลางเมื่อนั้นมันหนาวเสียงกะแหบแม่เอ้ยบ่เป็นตะเกี่ยวเขาจักเม็ด กันมาเมื่อนี้เสียงแหบอีกบ่เป็นตาจ้างอีกดอกเนาะแม่ ทีมเขียวอยู่ละบ้านเจ้าของละเพื่อนนะ เอาเกี่ยวมาแล้วผู้ไส้ไปสะก่อนเกี่ยวลูกไส้หลายอีแม่บ้านม่วงสะก่อน แต่เป็นว่าเด้อนายก็ฟังเด้อไอ้กะคิงกลุ่มสมเฮาฟังเด้อไอ้คิงกลุ่มสมดินตาวันซ้อนสารนอพี่เป็นเสาหนดีวันเข็นเอ้น้อยน้อยไอ้น้อยละผู้น้อยอ่อนเอ็นละน้อยอ่อนเอ็นละผู้น้อยอ่อนเอ็นละผู้น้อยอ่อนเอ็นละสิเป็นละเป็นละเก่าผู้สาวลำวงไว้ตามาพี่บุญของข้าพระลาตูไก่เนบุญของข้าพระลาตูไก่เนมาตาแม่พี่กามารำไม่อุ่นใจ รับอะไรคอยก็บ่เป็นหยัง รับอะไรคอยก็บ่เป็นหยังว่าแต่เจ้าบ่สั่งให้ก้อยลำวงนำว่าแต่เจ้าบ่สั่งให้ก้อยลำวงนำหรือเจ้าอยากกินแกงพำแม่ผู้เจ้าคือฟอนถึงใส่กล่องใส่แค้นมับมับแต่แม่ เอ้ยปานหางเคียงหมอลำเก่า หรือเจ้าอยากกินแกงพำหรือเจ้าอยากกินแกงพำแล้วจะไปหาน้ำไม่หน่อไม้กินละหากได้พระละพระวันศิลหากได้วันพระวันศิลอะไรไม่โรตียามเศร้ายามแรงสิแบงแพงไม่สิแบงแพงไว้สิแบงแพงไม่มาเกิดตาสองหน่วยสวยเดโนจะผู้สวยหยัดเดียวปาตาละติดบางปอไปบ่ออกไปข้างนอกไปบ่ออกไปข้างนอกเจ้าสิไปน้ำก่อยบ่เท้า เอามาแล้วผู้ใส่จะได้มัดใจง่ายค่ะแกแต่แม่ส่วนไปยังกับไปไปอยู่ขับพะนะ
อ้าว เอาจังสี่แล้วพอขอเวลาจากยี่สิบนาทีฟ้อนใช้เสียงกลองซะก่อนเออไปข้างนอกก่อน
เดี๋ยว บอกว่าท่านได้จบไปข้างนอกได้อยู่ ว่าสิไปหาลูกศิษย์ซอยเพิ่นว่างหันตีแต่ว่างหันกับหมามันขาบอยู่มานี่สักวันบอกว่าท่านจบ ไปบอกออกไปข้างนอกไปบอกออกไปข้างนอกเอาจับตะมืออย่าเอาเงินแม่ละเนาะ ไปบอกออกไปข้างนอกจะให้เจ้าต่อของมาไหลแดงจะให้เจ้าต่อของมาไหลแดงข่อยบ่แจ้งข่อยเบาอีหลีไปบ่บัดนี้
โอ้ยมันก็บ่ไปแล้วเนาะแบบนี้ไหม
ก่อนล่ำก่อนล่ำว่าไปน้ำซื่อๆไปบอกออกไปข้างนอกจะให้เจ้าต่อของมาไหลแดงจะให้เจ้าต่อของมาไหลแดงข่อยบ่แจ้งข่อยเบาอีหลีข่อยบ่แจ้งข่อยเบาอีหลีขันวงแล้วเอาเวกะเบาเล่น สีลือลือแหละบาสาวต้องคนละกันลือลือแหละบาสาวต้องคนกันคุดมีก่อนเก่งกล่าวมาค่ะอย่าผ่านคุดมีก่อนเก่งกล่าวมาค่ะอย่าผ่าน ขอบพระคุณเด้อผู้บ่าวเด้อ เอาเกี่ยวไว้ซ้ำนี่ซื่อๆดอกสักใช่กันเกี่ยวไหลบ่ได้มันไม่ยากหาหลงมาเขาอีหลีมันสิติดอ่อนตอนไปทางหน้าดูนเนาะแม่เนาะ เอาละฮะนี่ก็สามบาทนี้ลำบาทนี้ดันลงดันป่าสามบาทนี้เรินดอกบารันป่าบารับตาแตงเดือปารังยามนำหมอกโยอยู่ยังกระทั่งไปให้ไผ่เขียวโคเคยสูงคอยผู้ใดดงดาปาเรนเดียวรันลงมองบาดแดงมองไม่โมกานาเหินไปโคกะเป็นป่าว่าเป็นป่าว่ากะพังว่าเพลงซาบสาลาเป็นละเรือเป็นก้อนลำแม่ก้อนลำว่าเพลงลงไดดาปะดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลดอกอะไรหอมนิ่มหอมนวลกลิ่นมันมาเรือละเป็นเชชละเชเชชละกละใจของฉันเพื่อสาเต้าเวลาแก้วลับอลามตามองดูสักได้ละเป็นกุณนาสอดสวยสตะเปละคงมาแล้วสอดสวยเสยสมานหันเนียอันนาพระรมมาต้องหอมใจเอานี่อันนัดเดียวพระนันเดือนันเดือขานนัดนานันนานันนาเปิดบทที่ปริไปบทมามาได้อาปกก็ละไปละวันวันเดินขานอันเอวสิพาใจเขาภาคใจเขาเดินดอกกระชมเราภาคใจเขาเดินดอกกระชมเราไม่เราเด่นละแต่ลมเปียละพินหันจากที่นั่นเออละสร้างลุงตาจากที่นั่นเออละสร้างลุงตาละศิลาคุณไงหลวงไก่เขากวงหอมมาละเรือละเป็นในดาวในดาวลมใช้ใหญ่หัวหอมในซองละละแมนโอดาวโอดาวกะริ่งเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวบางนั่นละกะป่ามืดเกิมป่าเปิดกะละปีไม่แทมถึงป่าเปิดกะละปีไม่เทียมเธอไม่หันถึงไหลอาจลงน้ำพื้นพี่ขึ้นมาเมื่อที่แต่ละใจมากาท่านั้นละปะกาเด็กเดากาเด็กดาวละเข้าพองคู่เดี๋ยวบางนั่นละกะนกอีจูนกอีจูจิกจอกไข่ตอมซ้อมมาโดนเดิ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 นในเด้อบางเสียงนากันมันมันขากะรีนากันอ่องอ่องเด้อเมลากนาสัตว์ล้วนในโรงกำเกินเดือนสิบเอ็ดก็แม่นหลวงเขาหลวงเขาเราใจพอเดี๋ยวบางไม่มีลมยองลมตีแล้วบางไม่มีลมยองลมตีมีลมมีลมพัดลมมีลมพัดลาดดอยดงคอยมีเด้อแม่กะลมไม่ลมทองลมปะรำเพิ่นเลินเดียวลมลมต่อปะรำเพิ่นเลินเดียวไปคนเดียวไม่จ่อยค่อยสู่บ่เห็นละกะสีหน้านวลแกละส่วนไว้โจทย์เท่านั้น นะ สวดสวดให้หมอแค้นหมอของหมอกองหมอชิงจากบาทได้ก้นแมวโอ้ยจะเป็นฟังลำเป็นพี่น้องหน้าเสียกว่าจะไหนใหญ่ มากบ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปหันใจสักก่อน ฮะ โอเคโอเคมากบ้าลูกน้องเดี๋ยวจัดให้อยู่มันหลายเพลงจังหยังนี่แต่ไล่ซื้อเจ้าภาพกับบอท่านในอ่านเด้อน้องสิจัดให้เด้อโอ้ยพี่น้องนวลท่องจะได้ปัจจัยห่อนกับเนเทีย อาขออนุญาตสักก่อนเด้อแม่เด้อบ่เบาโดดดอกเพราะว่าในเวลาหกทุ่มเดี๋ยวสิพาปีพระน้องเข้าสู่อ่าพิธีการเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเป็นเกียรติสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพสักก่อนเพิ่นของก็ได้เอาใส่ในการ์ดมาให้เมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพนำโดยผู้เป็นกกเป็นเขาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องเป็นลูกเป็นเต้าของคุณพ่อคุณแม่ผู้ประลมเสียหายผู้เป็นไตเสียจากมือนี้มีผู้ใดแน่ ผู้พลมเสียหายผู้เป็นไตเสียจากแล้วกับเป็นบุญอีหยังเนขออนุญาตเป็นเกียรติสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพสักก่อนเด้อแม่เด้อมือนี่ก็ลูกก็เต่าเสได็มาลองมาลำมีนำกันอยู่สองบุญหนึ่งคือเป็นบุญอุปสมบทหรือว่าเป็นบุญบวชบ้านของเฮานี่ก็เอิญบวชใส่กองบุญกองกระกุศลเพื่อให้จิตตะเรียงวิญญาณของผู้ที่ล้มเสียหายผู้ที่ตายเสียจากได้เกาะใช้พระเหลืองขึ้นสู่สวรรค์สันฟ้าเมื่อหนาสู่มีม่านนั่นก็คือดวงจิตตวิญญาณของคุณพ่อทองดีพี่พ่อทองดีแคนเผาเนาะแม่เนาะและก็พร้อมด้วยคุณพ่อจันทรแคนเผาผู้ประล้มเสียหายผู้เป็นตายเสียจากซึ่งมีการอุปสมบทให้แก่หลวงพี่ กสาร แคนเผาถือต้องบ่คะ จ้าเพราะว่านออายอนายแต่ว่าก่อไก่อยู่ทางนี้สิบ่แม่นนายกสารดอกเนาะนายกสารเนาะ อนุญาตบาทคำเดือทำข้องก่อใจเจ้าภาพจากบาทสะก่อนแม่อ่าหลวงพี่กสารแคนเผาและก็พร้อมด้วยหลวงพี่ยุทธจักรแคนเผาผู้ผลบวชแล้วก็อุปสมบทไปเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเพื่อบวชใส่กองบุญกองกระกุศลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ไปหาดวงจิตตวิญญาณของคุณพ่อทองดีแคนเผาพ่อจันทรแคนเผาซึ่งตั้งกองบุญและกองบวชอยู่ณบ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่ที่สิบสามบ้านตลาดเหนือตำบลหนองเรืออำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามซึ่งมีทั้งคณะเจ้าภาพหลายคู่หลายคนนำกันนำโดยท่านพระเดชพระคุณท่านพระมหาพระมหาวิริโยหรือว่าพระมหายุทธพงษ์แคนเผา นะคะอันนี้อ่านตามการเด้อจ้าเด้อและก็พร้อมด้วยคุณแม่ทองมาสัมพุทธนะคะอีแม่บางแคนเผาคุณแม่แว่นแก้วพิพรม ถูกต้องเด้อจ้าเนาะคันบ่ถูกต้องยกมือขานเด้อน้องเด้อแล้วก็พร้อมด้วยคุณแม่ทองสุขแคนเผาแล้วก็พร้อมด้วยคุณแม่แว่นสุรมิตรถูกต้องนะคะแล้วก็พร้อมด้วยคุณพ่อสมหมายดงภักดีแม่บัวศรีพ่อชารีเตชะประภาสวัสดิ์คุณพ่อวันชัยแคนเผาและก็คุณแม่รัศมีแคนเผาพร้อมด้วยคุณแม่ประภาภัยพ่อสมชายสิงห์คำแม่ดวงเดือนแคนตินางสาวเบญจวรรณบูรณะแล้วก็พร้อมด้วยร้านข้าวมันไก่คุณแม่อ้อยข้าวมันไก่ตลาดโตลุงอำเภอบรบือนะคะอันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่ผู้เป็นสร้างน้ำตะบุญขึ้นมาเมื่อนี้เขาอกเข้าใจกันนี่แล้วในเมื่อบาดวงจิตตวิญญาณของคุณพ่อของเฮาล้มเสียหายไตเสียจากไปแล้วจังสี่มีแนวเดียวที่สิเหตุที่สิทำใดนั่นคือการสร้างน้ำทำบุญไปหาส่งตลาไปให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงด้วยศรัทธาเพิ่นเยกวงจังทำสร้างว่าสวนบุ นขออนุญาตเวลาน้ำพี่น้ำน้องจากหน่อยเด้อแม่เด้อหมายความมาจากไหนบัดเนี่ยพี่น้องล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วแนวเดียวที่สิเหตุที่สิทำใดเพิ่นมาให้สังเกตเบิ่งมองใดให้สังเกตเบิ่งอาเข้าเพิ่นอุปถัมภ์เลี้ยงสมเฮาแสนลำบากผู้ที่สำนึกใด จังหวันโอ ดอกวารี การตอบคุณพ่อแม่นี่นี่คือเรื่องยำชาราสองบัดยามเล่าละจากโลกเฮาเราไปแล้วแนวที่แท่นคนใดคือทำบุญเจ้านนทรงตามพระพุทธองค์ผู้สังเกตรอบรู้ละผู้ไว้ว่าอย่างดี พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเอ้ยเพิ่นว่าพบหน้านี่ต้องมีแน่บ่แปรผันแล้วแต่ผลบุญกรรมผู้ใดสินำพ่อเพิ่นจังยอมาอ้างว่ากรรมดีเจ้ากรรมซัวกรรมสองอย่างนี้ตัวเร็วสิเป็นเพื่อนแก้วไอ้น้ำกลเอ ว่าลำเลม เฮาทำดีเฮาก็ต้องได้เน่ไปเกิดสุคติกันไปตามเลี้ยวซ้ำก็กรรมมาทำชั่วต้องปัดตัวมองใหม่พอละมันละเจ้าเต็มที่โยมมาลวกเป็นสีไว้ลงหม้อว่าเป็นแดงบาจักบากาเลแห่งสีห่อขาแปลมลาวแล้วจักบากาเลแห่งสีห่อขาแปลมลาวแล้ววิจากกุมนา รกบาปกรรมสีน้ำใสโอปัดไปเป็นเชียเปรโตน้ำเปรตผู้สังเกตรอบโลกกะทำสร้างว่าส่วนบุญขันบุญผู้ลังคนเปิ้นพันบารอกเสียงโคศกเปิ้นเอินหาพ่อหาแม่อันญาติพี่น้องเพิ่นพันว่าบาจักว่าพ่อกูนี่ผู้ละไตไปพุ่นสิลำบากเพียงใดจักว่าอ้ายกูนี่จักว่าน้องกูนี่ผู้ละไตไปพุ่นสิลำบากเพียงใดไปสวรรค์เลยนะ รกกะพอมีนอไผโพจากสิไปตละสู่ว่ากรรมดีเจ้ากรรมสัวตายแล้วมีติ่ง ติ่งบ่มีมือบาสิมาแนวสิไปพบนาธรรมธาตุทั้งเจ็ดมีพระวังจิตตังสิยังอาผลนอไปนาแนวสิพาหลุดพ้นก็ผลบุญนอของญาติโอทิสาญาตินามโวยลงเอลว่าส่ง ไป พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่เจ้าภาพเอ้ยจักสิไรหรือบ่ได้บ่ทนลาดกลางขาได้แม่เด้อเช่นบิดาและมารดาดอกลูกเมียนกของเจ้าบุญของเอาที่ทำขึ้นกะไม่ต้านเจ้าหาทานตัวอย่างท่านมือนี่พระสงฆ์เจ้าสิรับไปผลสินท่านเป็นสิไปมอบให้เป็นค่าบังสกุลผู้ทำบุญย่อถวายให้พระสงฆ์นอไปเกียงบ่ว่าเสียมหรือผาอาพรเจ้าเสือสาบาทผู้ตายปันบ่ได้ เพิ่นย่อ ให้แด่พระ สงฆ์ฝากเดียพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะคะเป็นไปรษณีย์เพื่อสิฝากแก่ดวงจิตวิญญาณของอีพอของเฮาเนาะแม่เนาะมืออื่นเท่าว่านั้นพระเพิ่นกสิประกาศขึ้นโป้งโป้งว่าอิมีนาสัปปริวรานิปาติคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องบริวารทางภัตตาหารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อเป็นประโยชน์และความสุขให้แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลายซึ่งมีดวงวิญญาณของคุณพ่อทองดีแค้นเผาพ่อจันทอนแค้นเผาตลอดกาลละนาละเทินปานาวาตกลงของท่านใดพระสงฆ์เอาไปเรียบเปรียบให้ฟังเมืองนาผู้ใดใด ว่าจาง ได้ สาธุเพราะฉะนั้นแล้วจังได้เอิ้นว่าเป็นบุญเด้อแม่เด้อสารทุนสินทรัพย์แจกท่านเจ้าการค้าหวังอนาคตาผลผลบุญเจ้าชาติไหมถือตำหลักทานไม่เจตนาแน่แนวมาโนดอมจังว่าท่านเด้อสาธุรอบนี้ขอเสียงปรบมือดังๆจากญาติพี่น้องเป็นเกียรติให้สำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาอีกจ้ากรอบหนึ่งเนี่ยค่ะใส่ละเจ้าภาพนางยุใส่ในแม่ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพและเจ้าภาพ ทางนาดิก็แม่เนาะแม่เนาะทางขางดิก็มีนะคะขอบพระคุณนะคะอ่ะหกทุ่มจังมากันไหมเนาะจ้า